สวัสดีครับจากณัฐนะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมนะครับรีวิวการทำงานนะครับ เครื่องอัดฟางนะครับ เอช บี หนึ่งสามห้า นะครับ ตัวนี้เครื่องสภาพเหมือนเครื่องใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ ราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวกำลังเตรียมรถนะครับ เพื่อไปอัดฟางนะครับ ให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ ใครสนใจนะครับ สภาพใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น เอช บี หนึ่งสามห้า นะครับ ไปชมกันเลยครับ สตาร์ทเลยครับ วันนี้เราเกาะกับเจ้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ รถคันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปั่นบกครับ เทสระบบก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปอัดฟางตรงนั้นให้ดูนะครับ นี่คือสภาพเครื่องรอบๆนะครับ ไป เริ่มทำงานครับ ฟางก้อนแรกนะครับ ก็เครื่องนี้มานานแล้วนะครับ มาประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้รีวิวนะครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับนำมารีวิวนะครับ ให้กับลูกค้า ไอ้เปิ้ลสะสะเฟียงเก่ามาครับ เออสะเฟียงเก่ามา บรรยากาศครับ เฟือง เฟืองเก่านะครับ เป็นฟางเก่าครับตัวนี้นะ น้อยน้อยน้อยตัวโยนขึ้นเครื่องรถ ราคาสามแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ อันนี้จะเป็น จะเป็นก้อนเก่านะครับ ที่เขาอัดไว้นะ เราดูรอดูก้อนใหม่นะครับ เวียงกับบ่มีพี่น้องฝนตกนะครับ ผมมีเวลาได้มา รีวิวนะครับให้เบิ่ง ตัดแล้วหนึ่งก้อนครับ ไอ้น้อยระวังเถอะ มาดูชุดมัดครับ มาแล้วครับ ฟางอาจจะเปียกหน่อยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เอกไม่เอกเขาไม่เอก ต้องดูก้อนสองนะครับดูจังหวะก้อนที่สองนะครับ ฮะ
ก้อนแรก
อ่าก้อนแรกจะไม่แน่นนะครับต้องดูก้อนที่สอง เอามาอีกหน่อยเอามาอีกเอาเบิร์ดนั่นละ
มันเปียกแล้วมันแน่น
เปียก เปียกแล้วมันแน่นโพดครับ เราใช้เชือกเบอร์เก้านะครับของฟาร์มเทค การันตีครับเหมือนเครื่องใหม่แน่นอนนะครับ ครับใหม่ๆแน่นๆเลยนะฮะ เอานี่ไปใส่ปะน้อยน้อยเอานี่ไปใส่ อ่าก้อนนี้ไปใส่ ก้อนก้อนนี้มันแตกอยู่อยู่แล้วครับแตกอยู่แล้ว เพิ่นได้เบิ่งอัน ก้อนที่ ที่สองก้อนที่สามครับอันนี้อัดแบบยาวๆให้เบิ่งเลยครับ สามแสนหนึ่งหมื่นนะครับเด้อคุ้มๆนะครับ เป็นหนึ่งสามห้า เอาแนวเกียร์เข้าไป
เดี๋ยวมาเกี่ยวเขา
เกียร์เขานะครับ นี่ครับก้อนนี้เริ่มเริ่มแน่นแล้วนะครับนี่ครับก้อนนี้เริ่มแน่นแล้ว มาอีกเบื้องเบื้องก้อนที่สามอันนี้มันจะเป็นก้อนก้อนที่ที่สองยังบ่แน่น ก้อนที่สามมาแล้วแน่นแล้ว ดึงก้อนนี้ออก เอา ดึงก้อนนี้ออกครับ ให้ได้เบิ่งกันครับเฟี้ยงเปียกในจังน้อยครับเปียกว่าแม่นน้อยละครับเปียกหลายเลย นี่ครับแน่นแล้วเด้ครับ แน่นแล้วนะครับนี่ตัดแล้วครับเนี่ยตัดแล้ว ตัดแล้วนี่ก้อนนี่ตัดแล้ว เป็นตัดปากนกแก้วนะครับ ก้อนแรกนะครับพอเขาก็ดึงดึงไปเรื่อยนะฮะ <coughs> เบิ้งครับพี่น้องเอ้ยเฟืองเฟืองเปียกครับนี่ครับ ตัดแล้วครับ
มันเปียกเลย
เฟืองมันเปียกครับ เอาผู้ใดสนใจนะครับ เครื่องนี้ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลนะครับ เป็นเครื่องอัดฟางนะครับ อ่า เอช บี หนึ่งสามห้านะครับ ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว นะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวไปดู ฟางครับด้านหลัง พอแล้วแน่นๆแล้วนี่แน่นแล้วนี่ได้แล้ว มันตัดแล้ว อืม โอเค กันมีเฟี้ยงใหม่ๆก็อยากอัดให้พี่น้องได้เบิ้งดีกว่านี้ครับมื้อนี้ก็มีแต่เฟี้ยงเก่าๆครับก็มาลองเครื่องลั่นเครื่องให้เบิ้งครับ อ่ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่มาติดตามกันนะครับ